ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ
ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
พี่กระเบื้องไหล บอกแล้วต้องปูจิงโจ้
two in one เหนียวคูณสองก่อเก่าติดหนึบพื้นผนัง
ติดหนึบติดหนึบติดหนึบเหนียวคูณสองจิงโจ้บัว
two in one คุ้ม
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ หก เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ ไลปอน เอฟ Extra Hygienic ด้วย สาม พลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน เอฟ สูตรใหม่ Extra Hygienic
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง